ใช่จะตายแล้วนี่
โหระเบิดเบิ่มเลย
เหี้ยระเบิดอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เรียนติเฉยเลย
เข้าเดี๋ยว
ไปกิน
โอ้ยของหล่น
ไปปุ๊บเข้า
โอ้ยกับตัน โอ้ยกับตัน
ไอ้เหี้ย
เข้าไป
บอลระวังนะบอล
เหยียบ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 
ระวัง
ไอ้ชื่อตายแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ปักหวานนี่หว่าแล้วกูปักให้ก็ได้วะ
ไอ้กับตัน
ไปมากลางเลยเลย
โอ้สอยไงดิ
กลางตัวไม่เจอมา
สอยไป
ที่แล้ว
สอยไป
มาดิมาดิ
เฮ้ยตายยากจังวะ
เฮ้ยคนละพวกพวกเดียวกัน
อ๋อเอ้ยเอ้ย
จุดเพื่อพี่
โอ้ยนี่ก่อน
โหดูแม่งดูแม่งโอ้โห
ไม่ได้หนาเลยกูได้ตาม มันช่วยอะไร
เฮ้ยพวกเดียวกันโอ้
เอาไป
มันเป็นยังไงอะลืมอ่ะ
พี่
โอ้ย เฮ้ยกับตันอีกอะ โอ้เต็มเลย
เอ้า
โว้โว้โว้
อยู่เขาอ่ะ
โอ้โหได้อะ ไม่เหลืออะไรเนี่ย เอาไปกิน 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 ยิงแมวน้ำ
เดี๋ยว
ใครยิงอะไรวะ
<laughs>
เรื่องถึงว่าไหนเรื่องเรื่อง
ติดไฟติดไฟ อ้ออะไรอะไรครับผมแมวน้ำเหรอ
โอ้เหนื่อยเดินไม่ใช้
<laughs> แมวน้ำหนี
อาเชอร์เดินมาดูเชื่อ
เฮ้ยกลางหายไปไหนวะกลางหายกลางคงแล้ว เอาของมาของมาเอา
เอาไฟไหนหายไปหมดแล้ว
เอาเดียวเดียวบวกเลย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 
ไฟไหนหายหมดเลย
เด็กเค
โอ้
ของเขาดีจริง
ยเฮ้ยข้างบนเต็มเลย
ฝั่งมันเล่นไม่เป็น
โอ้ยโอ้ยนี่ เอาไปกิน
ๆมีทุกเล่น
อะไรพี่ตีคอปอยอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เหี้ยแพ้
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ อะไรเอ้ยคนสอยเอ้ยพี่ เฮ้ยเมื่อกี้เจอกับตันอ่ะเอาไปไหนละ
เนี่ยเจอละอยู่เนี้ย
อะไรเอ้าโอ้ย
ที่มาไว้ตรงก่อน
สู้มาเลยสู้ แมวน้ำหนี
โอ้ยบวกหนึ่งหนึ่ง
เออหมอบทำไมหมอบทำไม
มามามาผมมาแล้วมามาผมมาแล้ว เอ้าเหี้ยเกิดตกตัวไอที่เลิกครบเอ้ย
ลุงว่าลุง
รอนครับถอยมา
ตาย ไอ้กันอย่างงี้
ตึมตื้อมึงไงวะเนี่ย
ออกไปออกไป
เหยียบ
ยิงยิงครับยิง
เหยียบ
รอน
เอา
นี่จับ
เอา
ฉันจะตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาดามธนูฟาด
มันมาหมดเราก็ทีมาไม่รู้
เฮ้ยมันตายยากอย่างงี้อะถ้าติดไฟยังไม่ตายเลย
เฮ้ยทำไมตายยากวะ
เฮ้ยข้างล่างไหวป่ะข้างล่างไหวป่ะ
เฮ้ย
ข้างล่างไหวป่ะ
ไหวเปล่า
ไอ้ห่า
ไม่ตายเหยียบ
ธนูออกไปกิน
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยกูจะพี่จะตายแทนแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้โหไม่ทันว่ะ
ถ้าอยู่นี่เนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ้าวเหี้ยแล้ว
โอ้ย เฮ้ยหายละ
เอ้าเหี้ยโอ้โห
อ๋อขึ้นหอยกันเนี่ย
โอเคเขาบอกว่าแป๊บ
ไม่กลัวไอ้มันเหมือนชอบอย่างเงี้ยดิ
เอาไปเอาไป
แต่คนได้ปะ
โอ้เจ็บโดนกูเหี้ย
เอาไปเอาไป
เดี๋ยว
เฮ้ยดองมาแล้ว โอ้พี่ใครฆ่าวะ
ตายเพราะไฟ
โอ้ย ปล่อยเขาสู่สติ
นี่ก็เป็นประเด็นจับ
User disconnected from your channel.
เอาไปกิน
<laughs> มา ไอ้หนู
เอาไปกิน
ระวังหลังนะพี่
ไม่ดูเล่น อย่าสอยอยู่ช่วยสอย
แม่งเลย
อ๋อ
ยิงมายิงมาเอายิงมา
ตายแล้ว
อัศวินเหรออัศวินอัศวินดำ อัด
เออหลังหลัง
อืมอืม
มาต่อกันครับ
อืมโดนไป
ไอ้วัดที่บนนี่แหละมาที่มา
เฮ้ยอย่าหลบเด้ โดนไปไม่ตายยากจัง
ตังไม่มีเลยตังหมดอ่ะ
ไอ้ดาบฟ้าด้วยดาบเพชร
หกมาติดที
เอาไปตายยากจริง
เฮ้ย
มีเจ็ดที
เอ้ยเอ้ยเวแล้วช่วยด้วยเออ
ใคร
โดนไฟร่วง
โดนเลย
แพ้แพ้มึง
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้แพ้มึงไอ้
เออ เอ้ย
เดี๋ยวเดินทางตามลงเลย
เหลือคนเดียว
ท็อปไม่อีกแล้ว
เอาย่ออ่ะเดี๋ยวค่อยปะเรื่องกัน
User disconnected from your channel.
เฮ้ยหนีแล้ว
ไปเลย
จะตายยังเนี่ย
ด้วยดิเดินหนีดิ
ไอ้สิกเลย
ตายยังตายยัง
เนาะ
โดนตัดแล้ว
โอ
เฮีย้
ย
โอเคสะท้อนอะ
เฮ้ยอย่าหนี
วายวายครับ
ไล่ฆ่าเขา
<laughs> เลยค่ะเฮ้ยหายเอา
มา
มายืนบนหลังคาบ้านเหรอ
เกิน จะโวยเกิน
เอ๊ะ มาเดินเลย มาเดินเลย
หลังคาบ้านอยู่หมด
เออมานี่ตีธรรมดาพอ
เข้าบ้าน
อุ้ยใครทำอะขนแกะเป็นเลย
นี่ไงเขาโดนแล้วน่ะ
โอ้
เฮ้ย
เอา
ลงลาวาได้โอ้ย
เฮ้ย เปลี่ยนอะไรเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่า
ไอ้ใครล่วงล่างช่วยได้ก็ล่างช่วยล่างเนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ ย
โอ้ยตายเลย เออแชทไม่ไม่รุ่งแล้วล่ะ
ตีกันหนุกเลยเด้
ก็มีใครยาที่หว่าไม่เห็นจะได้หรอ
โหอยู่ในนี้อยู่ในรู
เดี๋ยวตอนนี้ฉันไม่เกิด
ซูมเลย
เข้าวุ้เข้ารู อ้าวอ๋อจบแล้ว